ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับน้องปุ้ยเช่นเคยนะคะ ที่ทรงพลรวมยนต์ศูนย์รวมรถ มือสองจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ รถเก๋งเราก็มีนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องปุ้ยจะมารีวิวรถใช้งาน1คันนะคะ ใครที่มองหารถราคาถูกนะคะ น้องปุ้ยขอแนะนำตัวนี้เลยนี่ เจ้า Ford Ranger ปี 2003 นะคะ ราคาไม่แรงนะ ใครที่มีงบน้อย มาดูที่เต็นท์ปุ้ยได้เลยนะ ทรงพลรวมยนต์นะคะ มาดูเลยนี่ปุ้ยจะรีวิวคันนี้ให้ดูนี่น้อง Ford Ranger สีดำนะคะ ราคาไม่แรงมากนะคะ ราคาที่ 220,000 เครื่องเบนซินนะ ใครที่มองหารถใช้งานมาดูได้เลยนะคะ นี่ ดู ไฟนะคะ เดิมโรงงานนะ กระจังหน้าโครเมียมเลยนะคะ สีดำสวยๆเลย เดี๋ยวน้องปุ้ยจะพาไปดูด้านในรถนะ เรามาดูด้านในกันเลยนะคะ อันนี้เป็นเบาะพรมนะ เป็น smart cab ด้วยนะคะ ของน้องปุ้ยสามารถเปิด cab ได้ด้วยนี่ เกียร์ธรรมดานะคะโปเกียร์โฟให้เลยนะ อันนี้สวยๆเลยค่ะ ใครสนใจนะคะ มาดูรถได้เลยนะคะ ที่ทรงพลรวมยนต์นะ ค่ะ น้องปุ้ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องปุ้ยด้วยนะคะ วันนี้น้องปุ้ยขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ